สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับไม่ได้เจอกันใน คลิปแบบอยู่บ้านนะครับเดินชมสวนชมอะไรมาสักพักแล้วตั้งแต่หลังปีใหม่นะครับเนื่องจากมีงานนะครับมีงานติดตั้งแล้วก็ตอนนี้กำลังทำไฟสปอตไลท์แบรนด์ของตัวเองนะครับ บางท่านก็ บอกว่าแพงไม่เป็นไรครับผมอันนั้นก็ยอมรับว่าขายแพงกว่าท้องตลาดอยากให้ดูกันยาวๆไปนะฮะ โอเคนะวันนี้เรามีอะไรกันมาดูสวนกันหน่อยนะฮะว่า ตอนนี้ เรามีอะไรกินกันบ้างนะฮะอันนี้ฝรั่งนี่เพิ่งห่อนี่ไงน้องนี่อันใหญ่ไม่เห็นนะ นี่ไง
ไหน
เนี่ยดูสีดิ อันนี้เราเก็บได้แล้วนะดึงเลยนะ
อือฮึ
นี่นะฮะนี่ฝรั่งกิมจูครับผมอันนี้ห่อเองกินเอง
<laughs> ไหนบอกจะเก็บ
อันนี้ไงเดี๋ยว อันนี้ก็ได้แล้วนะ
ไหนว่าจะเก็บให้น้องไงคะ
นี่ไง นี่นี่นี่อวบอ้วนเนี่ย มองไม่เห็นหรอ ฮะ เห็นบอกว่าไม่มีเนี่ยพอละเอาไปกินอันนี้ฮะโอเคนะ
แกะให้คุณผู้ชมดูหน่อย
นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูอันนี้ผมห่อเอง ซึ่งอันนี้มันไม่ใหญ่ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอันนี้กินได้นะครับนี่ ลูกเท่าๆกันครับ กินได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูทางนั้นอันนี้เนี่ยนี่หน่อย อันนี้อ่าไม่ใช่หญ้านะ อันที่กวางตุ้งของเรานะฮะอันนี้มันเอาไปจิ้มน้ำพริกได้แล้ว นะครับจิ้มน้ำพริกแล้วก็มีคะน้านะครับนี่นี่ผักเรามีผักกาดทางนั้นโซนผักนิดหน่อยน้องเล็กเราไป เอ๊ะเอง อันนี้โซนผักนิดหน่อยแล้ว ป้าเราไปดูทางทางสวน เดี๋ยวเราไปดูทางสวนแตงโมกันนะฮะ อันนี้ ชุดแผงของเรา แผงติดไฟ
อุ้ยมะม่วง
นี่มะม่วงออกแล้วนี่ รอบนี้ดกอยู่มั้ง ดกอยู่
มันติดตรงแล้ว อันนี้มะม่วงอะไร
น้ำดอกไม้
จริงอ่ะ
อือฮึ นี่ ไป อันนี้มะม่วงแก้วครับก็ออกดอกแล้วแต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ดกเท่าไหร่นะแต่ดูตอนมันติดผลอีกทีเนี่ยครับ มะม่วงแก้ว
จริงเหรอ
ใช่
ไม่เคยเห็นมันมีดอกเลย
ก็เพิ่งปลูกมาไงเนี่ยปีนี้ปีแรกที่ให้ผล แต่ให้ผลเร็วนะ อันนี้ท่านผู้ชมครับผมปลูกตัวนี้น่าจะสองปีนะเนี่ยมะม่วงแก้วท่านดูน้องเขับไปนิดนึง เนี่ยครับ มะม่วงแก้วสองปีเนี่ย ใครที่จะตามดูก็น่าน่าจะเห็นนะครับและนี่ด้วย
อันนี้มะม่วงอะไร
ม่วงแก้วเหมือนกันพร้อมกันนี่พร้อมกันแล้วก็มีน้ำดอกไม้ อันนี้น้ำดอกไม้รอบแรกเฮ้ยแม่ทำอะไร
แม่ปลูกพริก
นี่ไง อ่าที่แม่เขาเอามาไว้ตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มีสปริงเกอร์ไงทางนั้นพี่เจาะให้ไม่ทันละ ก็เลยเอามาไว้ อันนี้พริกครับพริกลง อันเนี้ยมันที่เอามาลงมันก็ได้กินไงพริกฝั่งนี้ อันนี้ก็เขาปลูกพริกเหมือนกัน
ก็คือเลือกปลูกตรงที่มันมีสปริงเกอร์รดน้ำ
อืม อันนู้นข้าวโพดนะข้าวโพดอ่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็มีแตงโมซ่อนไว้นะเยอะแยะเลยแตงโมครับ นะดูฝั่งนี้แล้วฝั่งเล้าไก่ดีกว่า
ดูฝั่งไหนก็ได้
ไปไปดูฝั่งเล้าไก่ มาดูมะนาวลูกใหญ่อะ แม่ก็รดน้ำบ้างวันนี้แกะหมดเลยเมื่อวานวะ
เมื่อวานไม่ได้รดนะ
นะ อันนี้ครับผมมะนาวเมื่อก่อนปลูกแรกๆลูกเล็กมากครับทีนี้ ปล่อยไปมามันใหญ่นะลูกใหญ่ มะนาวดกนะรู้สึกว่าโอเค ก็ เก็บอันไหน ซีเฮดอย่างเก็บใหม่เนี่ย อืม
เก็บให้พี่ถาม
อันใหญ่เก็บปะ
อือฮึ
นี่ โอเค แม่เขามาถางหญ้า เนี่ยฝั่งนี้มันลดเยอะมากเลยน้ำลดเร็ว นั่นที่วางไว้ตรงนี้แม่เขา ไม่ได้อันนี้ ไผ่รอดแล้วตั้งแต่ให้น้ำมัน ฝั่งนั้นอาจจะไม่รอด อ๋อนี่ไงแม่เขาใส่ตรงนี้ ไปปิดไว้น้ำมันจะออกได้ยังไง เปิดไว้เลย
ไม้มันพุ่ง
พุ่งก็ค่อยมาปรับเอา
เขาเป็นคนปรับไว้แล้วตรงที่ไม่อยู่อ่ะ อุ้ยมะพร้าว ทำไมมะพร้าวที่ลูกดกจังเลย
มะพร้าว ดกมากดกมาก
โอ้ยอยากกินหอมปะมันน้ำหอมปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ธรรมดาไงที่เก็บกันอยู่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเหวี่ยงมือ มันก็ออกผลอยู่นะ ถ้าติดตาม อันนี้โซนของแตงโมที่มันมีระบบน้ำนะครับ แต่ก็ไม่สวยงามเท่าไหร่ เพราะว่าแมลงมันกินนะฮะ แต่ก็เราปลูกไว้กินอ่ะ นู่น ดอกมันขึ้นเยอะ เดี๋ยวมันก็ได้กินเองนะเดี๋ยวไปดูแตงโมกันครับ
แตงโมพันธุ์อะไร
มันผสม เดินฝั่งฝั่งไหนเนี่ย โอ้โหแตงโม
อันนี้อะไร
ไอ้
แตงไทยเหรอ
ใช่
มันมีดอกด้วย
โอ้น้องลูกลูก เออมันกำลัง โอ้โหกล้องกูสาย นี่เดินฝั่งนี้ดิ
เดินฝั่งนั้นมันจะเห็นไหมคะ มันก็ไม่เห็นไงคะ เหมือนฝั่งนั้นจะลูกใหญ่กว่านะ
ฝั่งนั้นลูกใหญ่กว่า
ฝั่งนี้มันปลูกที่หลัง
อืม เนี่ยครับ อันนี้แตงโมนะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ มีมีผลแล้วเนี่ย ออกเท่ากำปั้นเนี่ยซ่อนมันหลบอยู่บ้างนะฮะ ต้นมันเหี่ยวแห้งตาย แต่ก็คงได้กินแหละ ได้กินเยอะดูดูลูกใหญ่นู่น นู่นมา เนี่ยฝั่งนี้
เอากล้องไปซูมนู่นนู่นน่ะอันนู้นน่ะนู่นน่ะ
เนี่ย
นู่นเห็นไหมน่ะนั่นน่ะ น้องกำลังลูกน้อง
นี่ไงเยอะแยะนี่
น้องกำลังลูกเล็กๆน้อยๆน้องกำลังมีลูก
นี่ นี่ครับ ทางนี้ดกมาก
นี่นี่นี่ก็สวย
ใบดกนะ ไม่ใช่ผลดก
นี่ก็สวย
นี่ครับ อืม นี่ แตงโมครับ อันนี้โซนแตงโม แตงโม แล้วก็ข้าวโพดเนาะ นี่ข้าวโพด ข้าวโพดอัน อันร่อนหรอ <laughs> อันนี้ทดลองปลูกฮะ ทดลองวางระบบน้ำนะฮะ เดี๋ยวก็ค่อยปลูกใหม่อีกที อ่า เนี่ย ปลูกไว้กินมันก็ได้กินแหละครับผม นี่ก็ ออกฝักแล้ว
โอ้ ลูกใหญ่
ไหน
เดินมาแล้วของนู้นน่ะนู่นนู่นนู่นทางนู้น
อืม
นู่นน่ะทางนู้นน่ะ นู่นทางนู้นน่ะ
อ๋อ อยู่บน เนิน แตงโมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ข้าวโพดกับแตงโมอีกเหมือนเดิมนะ
มีมันม่วงด้วยนี่
มีมันม่วงด้วย มันเทศ อู้ แตงโมฝั่งนี้ล้นๆเลย ฝั่งนี้ใหญ่แล้วนะครับมองมองไปก็เห็นแตงโมเลยแล้วแตงโมมันม่วงญี่ปุ่นแล้วก็ข้าวโพด เหยียบเหยียบค่อยๆนะเดินดูลึกไม่ได้หรอกเพราะว่านี่
อู้ ใหญ่แล้วค่ะ นึกถึงอันนั้นใหญ่
เนี่ยเห็นไหมพวกมันซ่อนอยู่นะซ่อนซ่อน เหยียบอันนั้นมันก็ตายดิ
ว้าว ลูกสวยนะ
อ่ารู้แล้วรอบนี้ทำไมมาหนีรอบที่แล้วพี่พ่นน้ำหมักไง รอบนี้พี่ไม่ได้พ่นอะไรเลย เออรอบที่แล้วมันมีน้ำหมักน้ำหมักอะไรต่างๆพ่น ไอ้บำรุงแล้วก็มีปุ๋ยหมักด้วยอันนี้รอบนี้ปลูกแบบไม่ได้ไม่ได้ดูแลอะไรเลย สายนะกล้องแบบนั้นนะ
ออร์แกนิกออร์แกนิกโอ้ยก็มันเดินไม่ได้ อุ้ยลูกใหญ่ อู้ สุกหรือยัง
ยัง เพราะเดี๋ยวแตกหรอก
มันยังไม่สุก
เนี่ยมองไปแบบเห็นแล้วนาวเลย แล้วตรงกลางนะเดินไปเนี่ยเตะแต่ลูกแตงโมเชื่อพี่
ไม่เชื่อได้ไหม
อืม
อ๋อ นี่ไง เออ ลูกเยอะจริง อู้นี่ เขาเห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่
อือฮึ ไม่เห็นแล้วอันนี้กล้อง
แบบว่าให้มันไอ้ลูกรุ่นโตมันจะสุกก่อน แล้วก็เก็บลูกใหญ่ๆมันจะสุกก่อน
ก็เก็บสองรุ่นไงสองสามรุ่นไปเรื่อยๆไง เนี่ยนะเก็บไว้กินเองเก็บไว้อะไรพอขายได้ไหม
ดูมัน ดูมันดอก ขายทำไม
เนี่ย ถุงละสี่สิบ
สี่สิบ
อืม กินเองจะหมดได้ไง
พี่ว่าวันหนึ่งพี่กินวันละกี่ลูก
อืม
แม่กินวันละกี่ลูก
หลายลูก
อุ้ยนินทาแม่
โอเคครับผมนะครับวันนี้พา อยู่บ้านนะเพิ่งกลับมานะครับก็เลย พามาดู ผลไม้ของกินพืชผลในบ้านหลังน้อยตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตามที่เห็นนะครับได้กินแต่ว่าก็อาจจะ ไม่สวยไม่อะไรนะฮะเพราะว่าเราปลูกแบบบางที ปลูกแบบไม่ต้องดูแลมันก็ได้กินนะแต่ว่า เราก็ควรที่จะดูแลมันนั่นแหละนะครับเพื่อให้มันสวยงามนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยู่ตรงนี้เท่าไหร่นะฮะก็ช่วงนี้มีงานติดตั้งเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามมาแล้วก็ใช้บริการ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ขอบคุณทุกการติดตามครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ